สันดานเขมรจากปากรองแม่ทัพภาค2ยืนยันชัด เขมรชอบวางกับระเบิดใหม่แล้วอ้างว่าเก่า ฟังดูแล้วมันน่าคิดนะครับว่า ถ้าสนธิสัญญาระหว่างประเทศมันยังไม่สามารถยับยั้งพฤติกรรมแบบนี้ได้ แล้วเราคนไทยต้องทำยังไง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บทวิเคราะห์จากนักข่าว แต่เป็นประสบการณ์ตรงจากสนามรบที่พลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาค2เจอกับตัวเอง และท่านก็ออกมาเล่าแบบไม่ปิดบังเลยว่า ทหารเขมรนั้นมีพฤติกรรมวางกับระเบิดใหม่ในพื้นที่ชายแดน และเวลาจับได้ก็จะอ้างมาเป็นของเก่า ทั้งที่คนในพื้นที่ก็รู้ว่ามันเพิ่งวางใหม่ๆสดๆร้อนๆ เดี๋ยว Proxy War จะเล่าให้ฟังทีละเหตุการณ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์นะครับ เหตุการณ์แรก ยึดเขาสัตตโสมศรีสะเกษ21 กรกฎาคมปี 52 ช่วงเย็นประมาณ 4:30 น.ทหารกัมพูชา 50 นาย บุกเข้ายึดพื้นที่เขาสัตตโสมในอำเภอกันทรลักษ์ พลตรีหนัดซึ่งในตอนนั้นกำลังคุมพื้นที่อยู่ ได้ใช้กำลังผลักดันกลับลงไปได้ภายในคืนนั้น เช้าวันต่อมา หน่วยตรวจสอบทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยเข้าเคลียร์พื้นที่ จนไปเจอกับระเบิดจำนวนมากทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ ซึ่งเป็นจุดที่ทหารเขมรเพิ่งปีนขึ้นมา น้องพลทหารคนหนึ่งเหยียบกับระเบิดที่ฝังไว้แต่โชคดีมากครับ เพราะแรงระเบิดทำได้แค่สึกส้นรองเท้าคอมแบทเท่านั้น น้องแขวนหลวงปู่เจียมติดตัวไว้เลยปลอดภัยแบบหวุดหวิด เหตุการณ์ที่สอง ช่องกลางจังหวัดสุรินทร์เดือนมิถุนายนปี 51 หลังมีการเจรจาหยุดยิงทหารไทยเริ่มกลับมาเดินลาดตระเวนตามเส้นทางเดิม แต่กลับไปพบกับระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกวางไว้ พลตรีหนัดเล่าว่าพอแจ้งไปทางฝั่งกัมพูชาเขาก็อ้างทันทีว่าเป็นระเบิดเก่า แต่ท่านไม่ยอมครับ เลยชวนผู้บัญชาการฝั่งกัมพูชาออกมาเดินลาดตระเวนด้วยกันให้เห็นกับตาเลยว่า ตำแหน่งนี้เป็นจุดใหม่ที่เพิ่งถูกวาง สุดท้ายฝั่งเขมรก็ต้องยอมรับและถูกบังคับให้เก็บกู้ระเบิดทั้งหมดออกไปพร้อมคำเตือนว่า หากยังมีอีก จะใช้มาตรการตาต่อตาฟันต่อฟัน เหตุการณ์ที่3ปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์วันที่ 9 ตุลาคมปี 51 ทหารไทยภายใต้การนำของพลตรีนัท เข้าไปผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ใกล้ปราสาทคณา ในภารกิจนี้ ท่านกับลูกน้องอีกคนหนึ่งต้องลุยผ่านเส้นทางที่เขาวางกับระเบิดไว้เอง หลังผลักดันสำเร็จก็นำหน่วยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ผลปรากฏว่าเจอกับระเบิดจำนวน 42 ลูกและทั้งหมดนั้นเป็นกับระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกฝังไว้เพื่อดักฝ่ายไร บทเรียนที่รองแม่ทัพสรุปไว้ก็คือ 1. ถ้าเป็นพื้นที่ที่ทหารเขมรถอนกำลังออกไปแล้ว ต้องระวัง 2. ถ้าเป็นเส้นทางลาดตระเวนเดิมที่เราเคยใช้ เขาอาจไม่อยากให้เราใช้ซ้ำ 3. ถ้าเป็นเส้นทางใหม่ที่เราจะเริ่มใช้ เขาจะพยายามขัดขวางไว้ก่อน สิ่งที่น่ากังวลคือ แม้กัมพูชาจะเป็นภาคีในอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้กับระเบิด แต่ในความเป็นจริง ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เปรียบ เขาก็พร้อมที่จะละเมิดข้อตกลงทันที นี่แหละครับคือโลกจริงของการรักษาแผ่นดิน ไม่ใช่เรื่องในข่าว ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งในแผนที่ แต่มันคือชีวิตของคนที่เดินลาดตระเวนทุกวันเพื่อให้เราหลับได้สบาย นี่คือสิ่งที่ Proxy War อยากจะเล่าให้คุณฟังครับ เรื่องจริงจากแนวชายแดนที่บางครั้งเงียบเกินไปในหน้าข่าว แต่ดังอยู่ในใจของคนที่อยู่ตรงนั้นทุกวัน ขอบคุณที่ติดตามรายการ แล้วเจอกันในตอนต่อไป